สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้เดินทางมาถึง อี พี ที่ห้าของพอดแคสต์จาก Nudge Thailand แล้วนะคะ หนูชื่อมิลลี่ แล้ววันนี้เราก็จะมาชวนคุยกับพี่แพนจาก Nudge Thailand ค่ะ
ครับสวัสดีครับแพนจาก Nudge Thailand นะครับ วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่อง moral licensing กันนะครับ
อืม moral นี่แปลว่าศีลธรรม ถ้างั้นวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการทำผิดทำถูกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ moral licensing เนี่ยก็คือเป็นอคติทางความคิดอย่างหนึ่งก็คือการให้เราการที่เราอนุญาตให้ตัวเองเนี่ยทำผิดได้หลังจากที่เราทำดีมาโดยตลอดโดยที่เราไม่รู้สึกผิด ง่ายๆก็เหมือนวันชีทเดย์ครับ หลังจากที่เราออกกำลังกายไปชั่วโมงหนึ่ง เราก็คิดว่าเราสามารถกินแฮมเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายแล้วก็โค้กได้โดยที่เราไม่ต้องรู้สึกผิด
อืมแต่ปัญหาคือบางครั้งแคลที่ผ่านไปกับออกกำลังกายนี่ยังไม่เท่าแคลแฮมเบอร์เกอร์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับไม่เท่าเผลอๆพี่ว่าจะเกิดแล้วก็ทำให้การที่เราวิ่งไปเนี่ยไม่มีผลอะไรเลย
อืม
แต่อันนี้ก็เป็นเพราะว่าสมองของคนเรานะครับมักจะชอบคิดว่าการกระทำที่ดีเนี่ย กับการกระทำที่ไม่ดีมันสามารถหักลบกันได้ ซึ่งในความจริงแล้วเนี่ย สิ่งที่ไม่ดี มันก็ยังไม่ดีวันยังค่ำสำหรับเรา อย่างเช่นเบอร์เกอร์อย่างเงี้ยการที่เราอยากจะดูแลสุขภาพ เราเลือกที่จะกินเบอร์เกอร์ สุดท้ายมันก็ไม่ดีกับเราอยู่ดี มีทั้งน้ำมัน มีทั้งแป้งแล้วก็แคลอรี่เยอะอีก พี่ก็เลยอยากจะลองถามมิลลี่บ้างว่า แล้วน้องมิลลี่เนี่ย เคยมีเหตุการณ์ที่คิดว่าตัวเองเนี่ยกำลังติดกับดักของ moral licensing อยู่หรือเปล่า
เคยแน่ๆค่ะ คืออย่างเช่น เวลาวันไหนอะที่วันก่อนหนูรู้สึกว่าหนูทำการบ้านมาเยอะแล้วอะ วันเนี้ยหนูจะยิ่งรู้สึกว่า เราอะทำดีมากเลยเมื่อวานวันนี้เราพักผ่อนบ้างดีกว่าดูซีรีส์ดีกว่า แต่บางครั้งมันกลายเป็นว่าพรุ่งเนี้ยทำการบ้านจบไม่ทันไม่มีอะไรจะไปให้คุณครูเนี้ยค่ะ
อืม <laughs> ดูซีรีส์เพลินเลยอืมพี่ว่ามันก็น่าสนใจนะที่คนเรากลับทำอะไรที่เรารู้ว่ามันก็ไม่ดี โดยการกระทำอะไรอย่างเนี้ยมันก็มีการวิจัยแล้วก็ทดลองมาเรื่อยๆ ซึ่งคำว่า moral licensing เนี่ยถูกพูดถึงเป็นครั้งแรกตอนปี สองพันหนึ่ง ในงานวิจัยของนักจิตวิทยาโมนินและก็มิลเลอร์จากมหาวิทยาลัยพรินสตัน งานวิจัยเนี่ยมีการทดลองสามอันด้วยกัน โดยการทดลองแรกนะผู้เข้าร่วมเป็นผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับข้อความที่เหยียดหยามผู้หญิงหรือว่า sexist statement โดยให้ผู้เข้าร่วมเนี่ยเลือกงานให้เหมาะสมแก่คนต่างๆ แต่ผลออกมาว่าคนเหล่าเนี้ยที่คิดว่าตัวเองไม่เห็นด้วยกับข้อความที่เป็น sexist statement เนี่ย ก็ยังเลือกที่จะให้ผู้ชายทำงานที่แมนกว่าหรือว่างานที่ต้องใช้กำลัง ทั้งๆที่ความจริงงานเนี่ยไม่ก็อาจจะให้ผู้หญิงทำได้ หรือว่าผู้ชายทำก็ได้
อืม
แต่ในกรณีเนี่ยก็คือเขาเหมารวมโดยที่ไม่สนใจความเท่าเทียมของเพศเลย อืม อันนี้ก็เป็นอันแรก ส่วนการทดลองที่สองเนี่ยก็เป็นการให้ผู้เข้าร่วมนะเลือกผู้สมัคร ทำงาน โดยผู้ที่เลือกรับคนเข้าทำงานเนี่ยก็จะมี characteristic ต่างๆ เช่นจะเป็นผู้หญิง เป็นคน African American เป็นคน Asian โดยคนที่เขาเลือกคน
อืม
African American ทำงานไปแล้วเนี่ย พอมาให้เลือกอีกทีเนี่ยเขาก็มีแนวโน้มนะที่จะปฏิเสธของกลุ่มคนเหล่านี้ เพราะว่าเขาคิดว่าเขาอ่ะให้ไปแล้วให้ทำงานไปแล้วกับคนกลุ่มนี้ดังนั้นเนี่ยพอมาอีกทีเขาก็ไม่ต้องให้ก็ได้
อ่า
แต่ว่ามิลลี่คิดว่าความจริงอ่ะถ้าเกิดเขาคิดว่าเขาเป็นคนอย่างเงี้ยเขาก็ควรจะทำ เขาทำให้การกระทำพฤติกรรมของเขาเนี่ยสม่ำเสมอใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือถ้าสมมติว่าเขาอะไม่มีเอ่อการ bias เรื่องของเชื้อชาติจริงๆอะเขาไม่ว่าจะเลือกกี่ครั้งเขาก็ควรจะเลือกเหมือนเดิม inclusive เหมือนเดิมถูกไหมคะผมก็ว่าอย่างนั้นนะคะ
ใช่ พี่ว่าทุกคนก็ตั้งใจจะให้เป็นอย่างนั้นแหละแต่ว่าบางทีมันก็มีเรื่อง moral licensing ทำให้การตัดสินใจของคนเนี่ยเปลี่ยนไป
อืม
ซึ่งนั้นก็นำมาสู่การทดลองสุดท้ายการทดลองที่สามนะ มันจะเป็นการทดสอบผู้เข้าร่วมเนี่ย ที่แจ้งว่าเขาอ่ะเป็นคนที่แบบไม่มีอคติกับใครเลยหรือว่า non-prejudiced person ให้แสดงความคิดเห็นทางการเมือง แต่ผลลัพธ์เนี่ยคนที่เขาบอกว่าเขาไม่มีอคติเลยเนี่ยกลับแสดงความคิดเห็นที่ไม่ถูกต้องทางการเมือง เหมือนเขาก็ มีความคิดเห็นที่ผิดและเขาก็ไม่อายที่จะพูดออกมาเพราะว่าเขาคิดว่าเขาอะเป็นคนที่ไม่มีอคติ โดยสามการทดลองเนี่ยทำสรุปแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าผู้คนเนี่ยเต็มใจที่จะแสดงทัศนคติที่ผิดนะ หรือมีความเป็นอคติมากยิ่งขึ้น เมื่อพฤติกรรมในอดีตของเขาเนี่ยไปทางที่ไม่มีอคติหรือในทางที่สังคมเนี่ยคิดว่าดี
อืม ง่ายๆก็คือพอเขารู้สึกว่าเขาอะเป็นคนดีอยู่แล้วคนดีอย่างเราอะจะทำผิดนิดผิดหน่อยก็คงไม่เป็นไรหรอกเพราะประโยชน์ที่เคยสร้างไว้มันมากกว่าโทษทั้งที่จริงๆแล้วอะมันไม่ได้สามารถหักลบกันได้
ใช่มันไม่ได้หักลบกันได้เลย
อืม
โดยส่วนมากเนี่ยคนพวกเนี้ยเขาจะชอบคิดไปเอง ซึ่งมันก็จะมีการทดลองอีกอันหนึ่งนะในไต้หวันที่พี่ว่าน่าสนใจเหมือนกัน หัวข้อสั้นๆก็ว่า Ironic Effects of Dietary Supplementation นะซึ่งทำโดยกลุ่มนักจิตวิทยาชาวไต้หวัน โดยผู้เข้าร่วมการทดลองเนี่ยจะถูกแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยนักวิจัยจะให้วิตามินรวมกับ ผู้ทดลอง และกลุ่มที่สองจะได้เป็น placebo pill หรือว่ายาที่ไม่มีฤทธิ์
อ่า
กินไปแล้วเหมือนก็ไม่เกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเขาแค่ได้ยามา ผลปรากฏว่าคนที่คิดว่าตัวเองได้รับวิตามินรวมเนี่ยมีโอกาสที่จะแสดงพฤติกรรมที่เป็นผลเสียต่อสุขภาพมากกว่า เช่นการสูบบุหรี่มากขึ้น เลือกทานอาหารพวกบุฟเฟ่ต์มากกว่าอาหารที่ดีต่อสุขภาพ รวมถึงการออกกำลังกายน้อยลงด้วยนะ เพราะว่าเขาคิดว่าเขาเนี่ยได้รับสารอาหารจากวิตามินทำให้เขามีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วแต่เน็ต ซึ่งการทดลองเนี่ยมันก็พิสูจน์ให้เราเห็นว่าการทำดีของเราเนี่ยไม่ว่าจะเกิดผลดีจริงหรือไม่จริงก็ตามเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เรานำสิ่งเนี่ยมันไปเป็นข้ออ้างให้เราทำสิ่งที่ผิดหรือพฤติกรรมที่อาจจะไม่เหมาะสมกับสิ่งที่เราตั้งใจไว้ก็ได้นะ ซึ่งปรากฏการณ์อย่างเนี้ยที่เกี่ยวข้องกับการออกกำลังกายพี่เชื่อว่าใครหลายๆคนก็คงต้องพบเจอกันบ้าง อย่างน้อยพี่ก็คนหนึ่ง
จริงค่ะหนูก็เป็นแน่นอน อืม แล้วนอกจากเรื่องในชีวิตประจำวันแบบเนี้ยค่ะ moral licensing มันสามารถเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่อาจจะรุนแรงกว่านี้ได้ไหมคะ
อืมมีอยู่แล้วล่ะ ซึ่ง moral licensing เนี่ยมันไม่ได้แค่ทำให้เกิดปัญหากับตัวเรานะแต่มันอาจจะยังทำให้เกิดปัญหากับสังคมโดยเฉพาะความเหลื่อมล้ำเนี่ย ซึ่งมันจะมี case study หนึ่งในอเมริกาเนี่ย เกี่ยวกับเอ่อ moral licensing แล้วก็ความเหลื่อมล้ำทางสังคม เช่นในตอนที่ช่วงเลือกตั้ง คนที่สนับสนุนบารักโอบามาเนี่ยในการเป็นประธานาธิบดี คนกลุ่มนั้นนะกลับมีการเลือกปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องกับชาวแอฟริกันอเมริกันมากขึ้น ทั้งนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าพวกเขาเนี่ยคิดว่าตนเองได้สนับสนุนชาวแอฟริกันอเมริกัน แล้วก็แนวคิดด้านเสรีนิยมจากการที่เขาเลือกบารักโอบามาไปแล้ว ดังนั้นอันเนี้ยก็เหมือนเป็นการ moral license ตัวเอง ให้สามารถทำผิดได้ ให้ treat คนอื่นไม่ดีได้เพียงเพราะตัวเองคิดว่าตัวเองทำไปแล้ว ซึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีอีกกรณีหนึ่งนะ ซึ่งส่งผลกับคนอื่นด้วยนะ เป็นอันที่มีดาราโด่งดังคนหนึ่งเนี่ย เขาเป็นคนที่บริจาคเงินหลายล้านเลยเพื่อสนับสนุนสิทธิเสรีของผู้หญิง แต่สุดท้ายเนี่ยเขาเองเนี่ยกลับมีพฤติกรรมทำลายร่างกายผู้หญิงในเวลาต่อมา ซึ่งมันก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมใช่ไหมล่ะ
โอ้จริงด้วยค่ะ อคตินี่มันน่ากลัวกว่าที่คิดเยอะเลยนะคะ แบบมันเกิดขึ้นได้กับ ทั้ง เรื่องของเอ่อเชื้อชาติเรื่องของเพศแล้วก็ อีกหลายอย่างเลยที่คนที่มันส่งผลเสียต่อสังคม แล้วคนที่เชื่อว่าเขาเป็นคนดีอะค่ะเขาก็ยิ่งไม่รู้ตัวเลยว่าการที่เขาทำผิดเล็กๆน้อยๆเนี่ยจริงๆมันมีผลเสียมากมายแค่ไหน ถ้างั้นเราควรทำยังไงดีอะคะที่จะจัดการกับปัญหาพวกเนี้ยค่ะ
ใช่ ถึงแม้ว่ามันจะน่ากลัวยังไงอะพี่ก็เชื่อว่าอคติทางความคิดพวกเนี้ยเราสามารถจัดการกับมันได้นะ โดยเฉพาะการที่เรารู้หรือว่า aware เกี่ยวกับสิ่งเนี้ย ก็เป็นขั้นแรกที่ดีแล้ว แต่โดยเฉพาะในกรณีของ moral licensing เนี่ยที่มันอาจจะส่งผลเสียมากกว่าที่คิด เราก็มีสามารถคอยระวังได้โดยการที่เราอาจจะตั้งเป้าหมายให้ตัวเองอย่างถูกต้องนะ คนเราเนี่ยมักจะชอบตั้งเป้าหมายให้ตัวเองแบบเยอะใหญ่เข้าไว้ ซึ่งมันดีไหมมันดีนะ แต่ว่าบางทีตั้งเป้าหมายใหญ่เกินพอทำไม่ได้มันก็รู้สึกท้อใช่ไหมล่ะ มิลลี่เคยตั้งเป้าหมายอะไรใหญ่หรือว่า
อืม
New Year Resolution อะไรหรือเปล่าแล้วแบบสุดท้ายทำไม่ได้เลย
ค่ะเคยตั้ง New Year Resolution ว่าตอนที่อยู่ที่เนี่ยมาเรียนต่อจะกินมาม่าแค่แบบเดือนละห่อไม่ไม่ไม่เคยไม่เคยเกิดขึ้นเลย
ใช่ New Year Resolution เป็นอะไรที่คนทำยากมากเลย เพราะว่าเป้าหมายส่วนใหญ่มันจะเป็นเป้าหมายที่ใหญ่มาก เช่นการอ่านหนังสือให้ได้สิบเล่มต่อปี ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะทำอะไรให้ได้อะพี่ว่า step สำคัญ step แรกที่สำคัญเนี่ยคือการที่เราอาจจะแบ่งเป้าหมายของเราให้เป็น goal ย่อยๆหรือ milestone ก็ได้ เช่นการที่เราจะลดน้ำหนักเนี่ยเราตั้งใจจะลดน้ำหนักสิบโลบางทีมันอาจจะดูเยอะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเราตั้งว่าเออเดือนเนี่ยเราลดโลนึงนะเดือนหน้าเราลดอีกโลนึงก็อาจจะทำได้ง่ายขึ้นเพราะบางคนเนี่ยสมมุติเขาอดแป้งไปสามวันน้ำหนักเขาลงแต่พอน้ำหนักเขาลงเนี่ยเขาก็ดีใจและเขาก็อยากให้รางวัลตัวเองบางทีเขาก็อาจจะตะบะแตกหรือว่ายังไงทำให้เขาสุดท้ายเขากลับไปกินไอติมเป็นถับหลังจากนั้นสุดท้ายเนี่ยเขาก็ล้มเลิกความตั้งใจที่จะดูแลสุขภาพตัวเองไปในที่สุดดังนั้นอีกอย่างที่สำคัญก็คือการให้รางวัลตัวเองเราก็ต้องให้รางวัลตัวเองอย่างเหมาะสมเนาะว่าจะทำอะไรก็ตามไม่ว่าจะมี milestone เล็กๆก็ตามดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องชั่งตวงแล้วก็ดูว่ารางวัลที่เราให้เช่นสมมติการลดน้ำหนักลดได้หนึ่งโลละอาจจะให้รางวัลโดยการอาจจะสามารถกินของหวานได้หนึ่งชิ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันอาจจะทำเป็นนิสัยจนสุดท้ายเนี่ยเราก็สามารถทำสิ่งที่เราตั้งใจไว้ได้นะ
อืม
แต่ว่ามีอีกสิ่งที่พี่ว่าสำคัญเลย เพราะนอกจาก moral licensing เนี่ยจะเกี่ยวกับพฤติกรรมของตัวเองแล้ว พี่ว่า moral licensing มันก็อาจจะส่งผลกระทบกับคนอื่นได้ เช่นตัวอย่างที่เราได้คุยกันน่ะที่อาจจะส่งผลกระทบกับสังคม ดังนั้นการที่เรารู้เรื่อง moral licensing แล้วเนี่ย นอกจากตัวเองเรายังต้องคำนึงถึงผู้อื่นด้วยนะ ยกตัวอย่างเช่นการที่เราทำดีกับคนหนึ่งอะไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามมาจากไหนก็ตาม ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะสามารถทำไม่ดีกับอีกคนหนึ่งได้นะ เมื่อเราทำดีกับคนหนึ่งแล้วเราก็ควรจะทำดีกับทุกๆคนให้มันเท่ากัน
อืม จริงด้วยค่ะ โอ้ฟังมาขนาดนี้แล้วคงรู้แล้วเนาะว่า moral licensing เนี่ยมันส่งผลเสียกับเราได้มากขนาดไหน ก็สุดท้ายก็ขอฝากไว้ให้ทุกคนนะคะว่าเราเนี่ยอย่ามาพ่ายแพ้ให้กับคำว่าเอาน่าช่วงนี้เราทำตัวดีเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่แพนมากๆเลยนะคะที่มาคุยเรื่อง moral licensing ด้วยกัน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ